นั่งตรงนี้
โอเคนั่งขึ้นไป
ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนก็ได้หนูจะนั่งตรงไหน สีอ่อนๆนี่เป็นมะเขือไทยปูปูให้ยังเยอะเลยอะ ได้มาแล้วไหนได้อะไรมาไหนดูซิ
เลโก้
เลโก้เหรอคะ
อือฮึ
ไปเอามาจากไหน
ค่ะ
เอามาจากไหน
ข้างบน
เอามาจากข้างบนเอามาจากบนบ้านค่ะ บอกดีๆไม่สนใจละไม่สนใจละคนอยากเล่นเลโก้เว้ย โอ้ยอันนั้นสีอะไรไหนสีเขียว อันไหนสีเขียว
สี อันนี้
โอ้ยอันนั้นเหรอคะแล้วสีเหลืองล่ะไหนสีเหลือง
สีเหลืองอันนี้
เอาสีเหลืองอันนั้นเหรอคะสีแดงสีแดงสีแดง
Jemand an hat geklingelt, Oma.
Hat's geklingelt?
Ja?
ไหนสีแดงไหนสี แดง
Dann, dann brauche ich, glaube ich, Geld. Ich glaube, das ist jemand, der kassiert.
เซรีน่าไหนสีแดง
สีแดงอันนี้
อ๋อสีแดงอันนั้นเหรอคะ โอ้ยคนเก่งเลยมีสีตั้งหลายสีเนาะ
Hannelore? Ich bin im Garten. Ja?
คนนี้จะไปไหนคนนี้ไม่ใส่รองเท้า คนนี้ไม่ใส่รองเท้าค่ะคนนี้เดินมาจะไปไหนคะพาพี่ๆยายๆไปไหนบอกสิ
พี่ พี่ไปข้างนอก
จะพาพี่ๆไปข้างนอก
Mama, was ist das?
อันนั้นเอาไว้ถ่วง ผ้าปูโต๊ะไง
ทำไม
เวลาลมมาจะได้ไม่ปลิว เห็นไหมมันหนักนิดนึงนะ กินกาแฟกินเอ นี่ค่ะ ขนมปังใครทำขนมปังคะบอกสิบอกยายายสิ
นั่งตรงนี้
โอเคนั่งขึ้นไป
ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนก็ได้หนูจะนั่งตรงไหน
ตรงนี้
นั่งตรงนี้โอเคอ่ะนั่ง นี่ค่ะกินกาแฟตอนบ่ายกันค่ะ
Hier sitzen.
พี่แก้มมาละแก้มไปไหนมา
ไม่ขับสกูตเตอร์
นี่ขับสกูตเตอร์ เล่นน้ำกันค่ะเล่นน้ำเสร็จเนาะผมแห้งยัง
ผมแห้งแล้วค่ะ
ไหนดูได้หวีผมไหมน่ะ
ยังค่ะ
หันหลังมาดูสิ สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยน้องยังไม่สวัสดีค่ะเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อืม มา เดี๋ยวรอปู่กับย่าค่ะเดี๋ยวมากินกาแฟ กินกาแฟนี่ค่ะดอกไม้กำลังบานเต็มเลย
มาจับชุนนี้
ชุ วาเถอะรอก่อน
ให้หนูนั่งตรงไหนคะ
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้มีกาแฟนั่งตรงนี้ อืม
ไปเอาเองก็ได้ลูกไปเอาน้ำเปล่าเองแก้วหนูวางอยู่บนโต๊ะ
ได้ก็สิ
แก้วหนูวางบนโต๊ะ
ไม่เอาน้ำค่ะเอานมค่ะ
เออไปเอาไป
Ich will auch ein
หนูเอานมไหมพี่แก้มจะเอานม ฮะ
Ich hab Sprudel ich hab Wasser gesagt.
อ่าหนูบอกว่าหนูจะเอาน้ำโอเคอ่ะนั่งตัวตรงๆแล้วเป็นนั่งแบบต้องนั่งตัวตรง
แบบนี้เหรอ
ๆแบบอ่าไหนนั่งตัวตรงๆให้ดูนั่งดีๆค่ะโอเคนี่นั่งเอาขาห้อยลงดีๆเอามือวางที่ขา
แบบนี้
อือฮึ ยะ
Ich habe Füße bei dem Stuhl.
อ่าโอเคอย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไร แต่หนูจะนั่งตรงนั้นแหละให้โอป้านั่งตรงนั้นหนูมานั่งกับแม่ตรงนี้แล้ว
ทำไม
หึนี่มานั่งข้างแม่นี่มา เร็ว มา นี่
ทำไม
<laughs>
ฮะโอป้าอยู่ไหน
โอป้าอยู่ไหนไปเรียกปะ ไปเรียกสิเรียกเรียกดังๆเร็ว เรียกไปยืนเรียกตรงประตูนั้นปะ เดี๋ยวนั่นมาแล้วโอป้ามาแล้วป้ามาแล้ว ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
Ich wieder am Essen.
โอป้ามาแล้ว อุ้ย
อื
กินอะไรคะบอกก่อนกินอะไรคะ
ม
นี่ค่ะดื่มนม
อืม
<laughs> นมกับเหมือนไมโลเนาะไหนดูคนนั้นน่ะ กินนมดีๆเลอะปากเต็มเลยน่ะ ไหนดูสิ โอ้ย กินเหมือนเด็กน้อยเลยน่ะเป็นเด็กน้อยเหรอ
อืม
เป็นเด็กอนุบาลเหรอวะเนี่ยฮะ เป็นเด็กอนุบาลเหรอวะเนี่ย ใช่ไหม กินเสร็จแล้วจะไปไหนคะ
ไปซื้อของกับโอมาค่ะ
ซื้อที่ไหน
อืมไปซื้อที่ ไม่รู้ว่าร้านชื่ออะไรค่ะ
<laughs> ไปซื้อกับข้าววันนี้จะทำมื้อเที่ยงกันนี่ค่ะแม่ครัวของเราเหมือนเดิม คนนั้นไม่ยุ่ง <laughs> โอมาทำอะไรเซรีน่าบอกสิ
Schön.
เอ๊ะ
Käsekuchen.
นี่ Käsekuchen โอมาทำเค้กอีกแล้ว Kuchen Kuchen
Käsekuchen.
นี่ค่ะท่านผู้ชม หมักแป้งไว้ ย่าถามว่า อ้ออยากกินเค้กอะไรวะ แล้วบอกว่าให้เลือกเอามีหลายเค้กเลยเหมือนเดิม
Lieblingskuchen von Mama, ne?
<laughs> อุมาบอกว่าอันนี้เป็น ของแม่ที่เลือกนะวะ บอกเซรีน่าใช่ไหมเซรีน่าอยากกินเค้กกับโอมาไหม อยากกินเค้กเหรอ โอมาทำเค้กอร่อยใช่ไหมคะ เออเดี๋ยวเตรียมฐานเค้กเสร็จแล้วก็จะพาเด็กๆไป จ่ายตลาดค่ะ
อู้จ่ายตลา
จ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวบอกสิลูก
ด อู้ ที่จับข้าว
ฮะ
ที่กับข้าว
ซื้อกับข้าวที่ไหนน้องอยู่บ้านเหรอ
ไม่อะ
น้องรออยู่ที่นี่ไหม
ไม่อะ
หนูจะไปด้วยเหรอ
ค่ะตรงไหน
ไกลไหม ตรงไหนเคยไปไหม
ตรง โอมาที่ซีแล้ว
โอ้ตรงที่โอมาเคยพาไปซื้อแล้วน่ะเหรอ
ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยว โอมาเตรียมแป้งเสร็จโอมาก็จะพาเด็กๆไปจ่ายตลาดค่ะใกล้ๆค่ะเดินไปนิดเดียวตรงนี้เอง <laughs> จ่ายตลาดเซนา เซนาบอกจ่ายตลาด อย่าไปยุ่งตรงนั้นเดี๋ยวไม่เสร็จ
Gehst du mit einkaufen, Selina?
Ja.
โอมาทำนั่นไปใส่รองเท้ารอแล้ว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 
Dann musst du Schuhe anziehen.
Okay.
Okay, ich gehe.
ใส่รองเท้ารอนะ
Bist du auch schon fertig?
เปลี่ยนรองเท้าหรือยังหนูอ่ะ มาเซรีน่ามาใส่เสื้อแขนยาว นี่พี่แกไปเอาเสื้อมาให้แล้ว
Vier, vier,
วันนี้ฝนตกข้างนอกเปียกเปียกชื้นชื้นนะต้องใส่รองเท้าดีๆ
vier. ค่ะ
ไหนดูหันหน้ามาดีๆ
โอมาบอกว่าไม่ ฝนตก
ฝนตกตอนกลางคืนตอนนี้ไม่ตกแล้ว
ค่ะ
ไปเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ
เร็วเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เล็บเลยเล็บเลย เล็บเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย ไปละช้อปปิ้งไอคาเฟ่ ชื่อเซลีนา
ดอกไม้อยู่กว่า
<laughs> ลงไม่ได้แกอุ้มน้องหน่อย ระวังลื่นนะ ไหน ดู
Wo ist die Tasche? Ah, da steht sie.
Da hier. Hier.
Oh.
Eier.
Eier und für die Oratai haben wir auch noch was mitgebracht.
<laughs> โอ้ danke schön. <laughs> โอมาซื้อของโปรดมาฝากค่ะทุกคน <laughs> คนนี้ล่ะ
Und die kann man ja in den Keller bringen.
Söhne oder was? Milch?
Die ist haltbare, die hält. Die braucht, die muss nicht in den Kühlschrank.
What is? คนนี้อยากไปซื้อของเพราะว่าได้ของฟรี ถ้าไปร้านขายเนื้อหมูน่ะจะได้ของฟรี มันคืออะไร
ไม่รู้
เอ่อ แฮมค่ะ
<laughs> ได้ของฟรีเดี๋ยวไหนดูอร่อยไหม ให้แม่ชิมด้วย ขอชิมด้วย หมดแล้วเหรอ ได้แล้ว มาซื้อกับข้าวมาขนมปัง เนื้อหมูนะคะ เต็มเลย เอาแมสไปเก็บเร็ว ใส่กระเป๋าแม่
Knöpfle.
กรรไกรวางไว้ก่อนลูก ไป เดี๋ยวเก็บของก่อนค่ะ ทำกับข้าวกันค่ะ
Ich muss meine Jacke ausziehen.
อ๋อจะต้องถอด
Ja, da drin ist warm, ja.
อื ม โอเค อืมนะมาถอดให้ <laughs> ยังยุ่งเลยเด้เอายืนขึ้น ยืนขึ้น ว้าใส่เสื้อสองตัวนั่นน่ะ
Jetzt?
เอาวางลงก่อน
Ja, leg mal da her. Ja, so.
<laughs>
So, äh?
<laughs>
ว้า
Jetzt ist gut.
Oh,
เรียบร้อย
so eine Schlange.
Jetzt ist gut. Bemika? Willst du?
เนี่ย กินข้าวอิ่มไม่ทันเลยจะวิ่งออกมาเล่นแล้วเนี่ยฮะ ไหนคนนี้อยาก คนนี้เช็ดปากเลยยังกินยังไม่อิ่มเลยนี่วิ่งมาแล้วไหนดูสิเฮ้ยทำมาเรียกว่าป้าคนนั้นก็เป็นลิงปีนป่าย ขึ้นไปได้ยังไงน่ะนะฮะ
หนูทำอย่างนี้แล้วก็ดึงหนูขึ้นไปค่ะ
อ่าอ่ะดึงตัวขึ้นไปทีเนี้ยนี่ค่ะทุกคนพริกที่ออเอามาให้ปู่ค่ะ ปู่ก็เปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อย น่าจะเอาไว้ในนี้ก่อนค่ะ ให้โตอีกสักหน่อยแล้วปู่ถึงจะย้ายไปที่แปลงผักใหญ่ฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นค่ะโอ้ อ่าอันนี้ค่ะ Die von Opa.
Ja. Nein, von uns.
Die.
Ja. Hat Opa schon.
ฮะ
Ha? Die anderen zwei sind von Opa, die ist von uns.
Ja, อันนี้ค่ะที่โอป้าซื้อมาจาก von Obi oder?
Ja.
Er hat gekauft.
Nein, wir.
Wir.
Wir haben drei große, ein kleine.
Die ist große von uns?
Ja.
Oh, ich hab gedacht, ist kleine.
Nein.
Hm? Sechs sehr scharf. Ich hab nicht gekauft.
Nicht?
Die ist von Opa. Opa hat gesagt, Opa kriegt von Obi eine für uns.
Aber Opa. Ah, die ist von uns.
อ๋อป๊าป๊าอยากจะโชว์ค่ะ อยากจะโชว์ว่าจะพามาดูพริกที่โอป้าปลูกให้ แต่อันนี้นะโอป้าให้ออดูแล้วว่า ตั้งแต่วันมาถึงแล้วว่าโอป้าน่ะซื้อไอ้พันธุ์พริกที่มันเผ็ดอันเนี้ยค่ะทุกคน <laughs> ไว้ให้ แล้วอันนั้นนะของโอป้าสองต้นฝั่งนู้นนะคะเนี่ยสองต้นตรงนี้นะคะเป็นแบบไม่เผ็ดโอป้าเอาไว้ทำพริกดองทำพิซซ่าแล้วก็กินกับพวกขนมปังอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะมันเป็นพริกเผ็ดที่โอป้านะให้ออดู ตั้งแต่วันที่มานะป๊าป๊านะเข้าใจผิดคิดว่าอันนี้เป็นที่พวกเราซื้อมาให้โอป้าจริงๆไม่ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ เผ็ดระดับหก <laughs> นี่ค่ะทุกคน โอป้าบอกว่านี่เอามาให้ต้นหนึ่งเอามาลองดู เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะไอ้ที่ปลูกเพาะเม็ดมันนะคะมันไม่เกิด เดี๋ยวรอดูตอนเขาโตแล้วออกลูกว่าจะเป็นยังไงค่ะ แต่เริ่มมีดอกแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ดอกเริ่มมาแล้ว อันนี้ค่ะของพวกเราจะเป็นต้นนี้ เราซื้อกันมาสามต้นใช่ไหมเนี่ยอันนี้ต้นนี้ของพวกเราที่ซื้อมาเอามาปลูกเอามาลงแปลงให้แล้ว ปีที่แล้วมีแค่สองต้นแต่ว่าก็ดกดก เยอะกินยังไม่หมดเลยค่ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูผลผลิตตอน <laughs> เขาออกดอกออกผลกันอีกทีหนึ่งค่ะ บรอกโคลี่ออกดอกแล้ว ออก นี่ค่ะบรอกโคลี่อันนี้ผักกาดแอมกะหล่ำดอก ตรงนี้กะหล่ำดอก แล้วก็มีหัวอันนี้ไอ้ที่อยู่ข้างบนตรงนี้ค่ะ อันนี้คือสตรอเบอรี่ปูเอามาปลูกฝั่งนี้ก็นี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศปาปริก้า อันนี้มะเขือไทยค่ะเนี่ยไอ้ที่สีอ่อนๆอันนี้เป็นมะเขือไทยปลูกปลูกให้อย่างเยอะเลยอะเพราะว่าเพาะพร้อมเพาะเมล็ดพร้อมกับพริกอะค่ะ แล้วพริกมันไม่เกิด <laughs> เกิดแต่มะเขือ มะเขือได้เยอะเลยหลายต้นเลยออก็ได้แบ่งเพื่อนอีกเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็มีหลายอย่างมีฟักทอง ถึงบ้านแล้วค่ะเซรีน่า กำลังสะพายกระเป๋าขึ้นบ้านละ อือหือ อืม โอเค
Noemi hat das, das hat das doch vergessen.
อืม ถึงบ้านแล้วค่ะ มาดูค่ะได้อะไรมา <laughs> ปู่ให้ดอกไม้มาอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไปซื้อดินมาเพราะดินเราใช้ไปหมดแล้ว ได้ดอกไม้มาเพิ่ม <laughs> พ่อเลยบอกว่าเอามาเพิ่มกระถางเดียว พอ
Ist zu schwer? Dann gibt's da Pemmikan.
Nein.
แล้วก็มีของเล่นเด็กกับกระเป๋าแค่นี้ค่ะ
Sag was anderes.
ได้ดอกไม้มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวจะไปหาซื้อดินมาใส่ดอกไม้กัน โอเค ถึงบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บของขึ้นบ้านก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เซรีน่าสวัสดีค่ะ ด้วย
Willst du es nehmen? Nimm, nimmst du den Ball?
ช่วยป๊าป๊าช่วยป๊าป๊าขนของ คนนี้ไม่ ว่าง
Papa, ich räume den Roller auf.
Nimm du den Ball.
คนนี้ไม่ว่าง คนนี้สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
Ja.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายยายายพี่ๆก่อนเร็ว คนนี้คะ คนน่ารัก อุ้ย คนนี้น่ะ คนน่ารัก นั่นน่ะ ไม่สนใจนะ คนเพิ่งตื่นนอนน่ะ ดูคนของเจ้า
Kannst du mir verlassen?
เจ้ากระเป๋า
Ja, den hebst du auch noch.
Oh, ein Skateboard.
อื ม
Schau mal, der ist ganz sauber.
อือหือป๊าป๊าล้างให้แล้ว
Haben wir geputzt.
Ja, ich will mal
เอาละค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.